วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์สร้างอนาคตทางการศึกษาที่สดใส สร้างมืออาชีพที่มีทักษะ คู่เมืองแห่งวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
สวัสดีทุกท่านค่ะ ดิฉันครูรุ่งทิวา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการแนะแนวศิษย์เก่า ในหัวข้อสำคัญ เส้นทางอาชีพนักการตลาดในยุคไร้พรมแดนค่ะ จุดเด่นสำคัญของสาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์คือการเปิดประตูสู่โอกาสระดับนานาชาติค่ะ เราทราบดีว่ามีนักศึกษาจำนวนมาก สนใจที่จะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น วิทยาลัยของเราเราจึงเตรียมความพร้อมอย่างเข้มข้น ด้วยหลักสูตรภาษาญี่ปุ่น โดยอาจารย์เจ้าของภาษาโดยตรง ซึ่งถือเป็นบันไดขั้นแรกที่สำคัญมากค่ะ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิษย์เก่าผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูงบนเส้นทางนี้ คุณสินาพรซ่อนกลิ่น หรือพี่ทิพย์ของน้องๆค่ะ พี่สินาพรสำเร็จการศึกษาทั้งระดับ ปวช และ ปวส ด้านการตลาดจากที่นี่ ตลอดระยะเวลาที่ศึกษา พี่เขาโดดเด่นด้านการพัฒนาตนเองผ่านกิจกรรมวิชาการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโครงการยุวชนประกันภัย หรือโครงการอาชีวะสร้างสรรค์ แปรฝันสู่ธุรกิจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการบ่มเพาะทักษะการตลาด และการเป็นผู้ประกอบการในทางปฏิบัติจริงค่ะ ความมุ่งมั่นพาพี่สินาพรก้าวไปสู่การทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น และสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง คือการได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดสุนทรพจน์ภาษาญี่ปุ่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว ทักษะภาษา และการสื่อสารที่เป็นเลิศ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนักการตลาดค่ะ เรื่องราวของพี่สินาพรคือกรณีศึกษาที่ดีที่สุด ว่าการเรียนอาชีวะที่นี่สามารถพานักศึกษาไปได้ไกลแค่ไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเชิญพบกับคุณสินาพรซ่อนกลิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อทิพย์นะคะศิษย์เก่าสาขาวิชาการตลาด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พี่เพิ่งกลับจากการทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นระยะเวลา 3 ปีเต็มค่ะ โดยจุดเริ่มต้นในการไปทำงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพราะวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ได้ร่วมกับโครงการ ATP ส่งนักศึกษาไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ พี่เล็งเห็นโอกาสในการเติบโตในสายงาน แล้วก็อยากได้รายได้ที่มั่นคงหรือว่ามันนี่นั่นเอง พี่เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็ต้องชอบเงินกันอยู่แล้ว โดยพี่ก็ชอบเงินเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> แต่ว่าจริง ๆ แล้วพี่ได้นำองค์ความรู้ที่อาจารย์สาขาวิชาการตลาดได้สอนเราก็คือ ในเรื่องของการทำงานเป็นทีม การวางแผนอย่างเป็นระบบ และรวมถึงการสื่อสารระหว่างกันเราจะสื่อสารอย่างไรนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนั่นเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการทำงานนั่นเองนะคะ พี่ต้องยอมรับเลยว่าองค์ความรู้ที่พี่น่ะได้รับมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าอาจารย์สาขาได้ มอบประสบการณ์ มอบองค์ความรู้ และก็ผลักดันให้ร่วมการแข่งขันต่างๆ ซึ่งการแข่งขันที่พี่รู้สึกชื่นชอบและจำมันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ก็คือโครงการอาชีวะสร้างสรรค์แปรผันสู่ธุรกิจ หรือที่เรียกว่า Triple R Award นั่นเองนะคะทำให้เราได้เจอ connection มากมาย ได้เจอผู้คนที่หลากหลายทั้งด้านความคิดวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะพี่วางแผนที่จะพัฒนาทักษะทางด้านการสื่อสารและการบริการรวมถึงภาษา เพื่อที่จะกลับไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งค่ะ พี่ต้องบอกเลยว่าเมื่อเราโตขึ้นนะคะ เราจะถูกสังคมบังคับให้เราจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่พี่ไม่อยากให้น้องๆจะต้องกดดันตัวเองมากเกินไป อยากให้ทำในสิ่งที่ชอบ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเราอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรในอนาคต แล้วก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้พี่ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่รับฟังกันแล้วก็ขอฝากสาขาวิชา การตลาดวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ไว้ด้วยนะคะ พี่มั่นใจได้เลยว่าหากน้องๆเข้ามา สมัครที่สาขาวิชาการตลาดนี้นะคะ น้องๆจะได้รับโอกาสและ connection อีกมากมายจากที่แห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะありがとうございます。
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone.
หลายคนอาจมองว่างานการตลาดเป็นงานที่จะต้องทำงานเบื้องหน้าเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วนะคะ งานการตลาดยังมีงานเบื้องหลังอีกมากมาย อย่างเช่น Data Analysis Marketing Analysis วิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมลูกค้า Copywriter Editor รับผิดชอบการเขียนเนื้อหาโฆษณา เราจะเขียนอย่างไรเพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการซื้อสินค้า ทุกอย่างเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับการตลาดทั้งนั้น พี่จึงอยากขอฝากสาขาวิชาการตลาดวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ไว้เป็นตัวเลือกให้กับน้องๆด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่สินาภรณ์มากๆนะคะ ที่มาจุดประกายฝันให้รุ่นน้องในวันนี้ เห็นไหมคะทุกคน สาขาวิชาการตลาดคือคำตอบของคนที่มองหาโอกาส เพราะนี่คืออาชีพที่ตลาดแรงงานต้องการตัวอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะยุคไหนๆค่ะ อยากสำเร็จแบบรุ่นพี่ อยากมีงานทำที่มั่นคง เลือกอนาคตที่ใช่ เลือกอาชีพที่ชอบ ต้องมาเลือกเรียนการตลาดที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ค่ะ สนใจสมัครเรียนง่ายนิดเดียวค่ะ สแกน QR Code Line ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลย ทักมาคุยกันนะคะ สำหรับ EP นี้ลากันไปก่อน แต่ EP หน้าห้ามพลาดเด็ดขาด มาลุ้นกันว่าศิษย์เก่าการตลาดคนต่อไปจะมาแนะนำอาชีพสุดปังอาชีพไหน อย่าพลาดการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ